ที่เหมือนเห็นสาหร่ายดำๆอ่ะแม่งไม่ใช่เว้ยแม่งเหมือนเป็นเส้นผมเว้ยแล้วก็ไฟฉายส่องเข้าไปแม่งเห็นคนแก่นอนอยู่สภาพเนี้ยฮะ เอางี้มีอยู่เรื่องนึงไม่รู้ว่าทุกคนจะอินไหมคือมันอาจจะคล้ายกับที่คุณเคยฟังมาแล้วอะถ้าทุกคนเคยได้ยินแล้วขอโทษก่อนเลยคืออันนี้มันเป็นเรื่องที่เอาเป็นว่าในจังหวัดไอจิแล้วกันนี่คือจังหวัดไอจิทั้งหมดส่วนเมืองไหนนั้นน่ะคุณไปลุ้นเอาเองด้วยความที่มันมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเนี่ยนะครับก็จะมีโรงแรมเปิดใหม่เยอะมากมีบริษัทอะครับส่งพนักงานไปอบรมทางบริษัทเนี่ยได้ส่งไปคนฮะไอคนที่จัดงานเนี้ยมันก็จะเป็นคนจองโรงแรมให้เพราะว่ามันจะเป็นงานแบบผมไม่แน่ใจว่าสามวันสองคืนหรือสองวันหนึ่งคืนนะครับผมจำไม่ได้เพราะว่าอ่านนานแล้วไอ้หกคนเนี้ยก็ไปครับจากบริษัท A นะสมมติสมมติบริษัท A ส่งไอ้หกคนนี้ไปไปถึงที่หน้างานเนี่ยก็ปกติครับลงชื่อแล้วก็รับไอ้กล่องมันจะมีแซนด์วิชมีน้ำมีอะไรเงี้ยเข้าไปในห้องประชุมแล้วก็ไปนั่งเรียนคอร์สอะหลังจากเรียนอบรมเนี่ยก็จะมีเวลาพักเที่ยงครับก่อนถึงพักเที่ยงเนี่ยเช้าประมาณสักแปดโมงเก้าโมงเข้าไปอบรมก็จะมีเบรกให้ครับแบบแทบจะทุกชั่วโมงครับจะมีเบรกประมาณสักห้านาทีให้ไปเข้าห้องน้ำทุกชั่วโมงเลยประมาณนี้หลังจากที่ไอ้กลุ่มเนี้ยไอ้หกคนเนี้ยมันก็เรียนอบรมตอนเย็นเนี่ยเรียนเสร็จแล้วเขาก็ไปกินเหล้ากันนะไปกินอาหารน่ะซึ่งมันก็จะเป็นแบบอิซากายะครับจะมีดื่มเบียร์ด้วยคือที่จังหวัดไอจิอาหารขึ้นชื่อของเขาก็คือเทบาซากิเทบาซากิก็คือปีกไก่ทอดนะครับมันจะอารมณ์เหมือนกับแก้มอะครับจะมีขายเบียร์สดให้แล้วก็ข้าวหมูทอดอะไรเงี้ยเออมีมีอาหารให้ด้วยก็กินกันอย่างแบบสนุกสนานเลยนะเฮฮาไอหนึ่งในหกคนนั้นก็เสนอขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปกินต่อบนห้องไหมแบบว่าเดี๋ยวร้านมันจะปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราขนมกับแก้มในแฟมิลี่มาร์ทแล้วก็ไปนั่งดื่มกันในห้องต่อดีกว่าอะไรเงี้ยไหนๆก็แบบได้มาแบบต่างจังหวัดแล้วอะไรเงี้ยอ่ะทุกคนก็โอเคครับก็ไปเข้าซื้อนู่นนี่นั่นของกินที่ตัวเองชอบไปที่บนห้องฮะก็นั่งกินกันอย่างเต็มที่ครับมันมีหนึ่งในหกคนนั้นน่ะก็นั่งอยู่แล้วมันเหมือนหันไปมองข้างบนนะครับมันจะมีเหมือนเป็นท่อแอร์ครับทั้งโรงแรมเลยนะแล้วทีนี้ไอ้ท่อแอร์มันมีเหมือนแบบเหมือนสาหร่ายอะสาหร่ายดำๆอะที่มันแบบโผล่ลงมาร่องแอร์ซ้ายและขวาตรงเนี้ยสองอันเหมือนมีสองเส้นอะบางๆแล้วไอ้คนที่เห็นน่ะมันก็รู้สึกแปลกใจเว้ยระหว่างที่ทุกคนดื่มกันอยู่อะไอ้คนเนี้ยเอาเป็นอิดซังแล้วกันอิดคงเดินขึ้นไปดูไอ้ที่เป็นสาหร่ายที่มันห้อยลงมาจากช่องแอร์เขาอะลองดึงดึงเว้ยดึงไม่ออกที่เหมือนเห็นสาหร่ายดำๆอะแม่งไม่ใช่เว้ยแม่งเหมือนเป็นเส้นผมเว้ยเขาก็เลยเปิดฝาเนี่ยดึงออกมาเว้ยแล้วก็ไฟฉายส่องเข้าไปแม่งเห็นคนแก่คนแก่เลยนะแต่ผมดำนะคนแก่หน้าแก่แบบแก่หนังเหี่ยวเลยอะแต่ผมดำแล้วผมเนี่ยยาวไปข้างนี้แล้วไอ้ฝาท่ออยู่ข้างหน้านะไอ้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 อิดคุงอะมันดึงออกตรงนู้นนะแล้วผีหน้าแก่เนี่ยเขาก็แบบนอนอยู่ในช่องนอนอยู่ใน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 เขาเรียกว่าอะไรนะท่อแอร์นอนอยู่สภาพเนี่ยฮะเออและไอ้คนที่หนึ่งเห็นปุ๊บแม่งอึกอย่างงี้เว้ย แล้วมันอ่ะไม่ปิดฝานะแม่งตั้งสติได้ปุ๊บมันลงจากเก้าอี้เพราะว่ามันต้องขึ้นเก้าอี้ไปดึงเปิดดูใช่ไหมมันลงเก้าอี้ปุ๊บเอาไอ้ฝาฝาท่อแอร์เนี่ยวางแล้วมันก็เดินเดินนิ่งๆเงียบเงียบแบบไม่พูดที่อะไรกับใครเลยอ่ะเดินออกจากห้องไปเลยไอ้คนที่มันเห็นนะว่าแบบเอ้ยอีกุ้งมึงไปไหนเนี่ยไม่ตอบเอ้ยไอ้อิดมึงไปไหนฝากซื้อเบียร์ด้วยนะแม่งไม่ตอบก็เปิดประตูปึ้งไปไอ้หนีคุงก็แบบไอ้เชี่ยมันเป็นอะไรวะก็คุยกันเฮ้ยแต่เมื่อกี้กูเห็นมันมันปีนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวกู กูกูอยู่ใกล้สุดเดี๋ยวกูดูให้ไอ้เหี้ยนั่งเพื่อนนั่งนั่งนั่ง อีกไอ้นี่คุงแม่งก็เดินขึ้นไปเว้ยเก้าอี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะเก้าอี้ไอ้อีกไอ้ไอ้อีกคุงที่มันขึ้นปีนไปแม่งยังวางอยู่ที่เดิมไอ้นี่คุณก็เหยียบขึ้นไปฮะแล้วไปมองก็ไม่เห็นอะไรเว้ยแม่งบอกเฮ้ยมึงลองเปิดไฟฉายดูดิแม่งก็หยิบไฟฉายเปิดเปิดเสร็จปุ๊บแม่งนิ่งเลยเว้ยนิ่งเสร็จปุ๊บแม่งก็นั่งนั่งเสร็จปุ๊บแม่งหันซ้ายหันขวาเงี้ย ถอนหายใจทีนึงแล้วก็ลุกเดินออกจากห้องไปไปไหนไม่รู้นะแต่ลุกออกจากห้องไปเลยแล้วก็ปิดประตูไอคนที่เหลือเหลือประมาณ สามสี่ คนเว้ยแม่งก็แบบเป็นอะไรของพวกมันวะไอไอคนนึงมันก็พูดมาสงสัยไปตามไปอีกคุงมั้งแบบแบบว่าเห็นแล้วว่าแบบอาจจะแบบว่าอาจจะเป็นจิ้งจกหรืออะไรเงี้ยเออแล้วจะจะไปตามอีกคุงว่าแบบมึงอาจจะแบบเห็นภาพหลอนหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็เลยพูดขึ้นมาไอคนที่นั่งอยู่ข้างๆไอหนีคุงอะแม่งก็บอกเอ้ยแต่ว่ามึงลองคิดตามนะถ้าสมมติว่าไอ้หนีคุงอ่ะปีนขึ้นไปเห็นเป็นจิ้งจกหรือตุ๊กแกหรือซาลาแมนเดอร์ที่อะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องลงมาบอกพวกเราป่าวว่าเฮ้ยไอ้แค่ข้างบนแม่งมีไอ้ตัวนั่นไอ้นี่อยู่แล้วเดี๋ยวกูไปตามมันนะทุกคนก็นั่งคิดเออว่ะแล้วทำไมมันถึงเงียบวะไอ้ซามคุงอ่ะแม่งก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วกูขึ้นไปดูให้ก็ละกันแม่งขึ้นไปเว้ยแม่งเออแบบเฮ้ย แล้วก็นิ่งไปเลยเว้ยแบบนิ่งแบบนิ่งไปเลยเพื่อนสะกิดครับเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้ซามคุงซามคุงซามคุงเป็นเหี้ยอะไรซามคุงสะดุ้งแบบอย่างเงี้ยเฮ้ยเออ อ้าวพวกมึงเหรอเออแบบแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูอ่ะลงไปตามพวกมันก่อนนะเดี๋ยวกูมาแม่งวิ่งออกห้องไปเลยเว้ยไอ้สามคนที่เหลือคุยกันว่าแบบมันเป็นเหี้ยอะไรของพวกมันวะอยากกินเบียร์หรือเบียร์มาช้าหรือขนมมาช้าหรืออะไรของมันวะทุกคนก็แบบไอ้เหี้ยเอ้ยมองหน้ากันสามคนไม่มีใครแล้วเป่ายิงฉุบแม่งมีคนหนึ่งขออนุญาตเรียกว่ายงคุงละคังยงคุงเนี่ยเสือกเป่าแพ้เป่ายิงฉุบสามคนน่ะเป่ายิงฉุบปุ๊บไอ้เหี้ยยงคุงอ่ะเสือกแพ้กูก็ได้วะหยิบไฟฉายเลยนะส่องไฟฉายขึ้นไปก่อนเดิมอ่ะที่มันเคยมีไอ้เส้นเส้นผมสีดำๆห้อยลงมาไม่มีแล้วนะตอนนั้นอ่ะไอ้เหี้ยนี่เขาส่องอย่างเงี้ยครับเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรนะเว้ยมันก็แบบอารมณ์แบบก็กล้ากลัวเพราะแบบแม่งไปแล้วสามคนอ่ะคือหายไปไหนไม่รู้นะไอ้คนที่สี่แม่งก็ขึ้นก็ขึ้นวะขึ้นไปดูเสร็จปุ๊บเข้าไปก็เห็นแบบคนแก่ที่นอนอยู่เฉยๆในท่อแอร์กลายเป็นว่าแม่งหันมายิ้มให้ไอ้คนที่สี่เว้ยแล้วแม่งคลานเว้ยแม่งแบบแม่งตะเกียกตะกายจะมาหาไอ้คนที่สี่อ่ะเออไอ้คนที่สี่แบบนี้แล้วแบบหงายหลังลงไปอ่ะแล้วไอ้เหี้ยมันลุกขึ้นมาได้มันวิ่งคนแรกเลยมันวิ่งแบบในห้องนั้นอ่ะมันเหลือสามคนใช่ป่ะไอ้เหี้ยนี่คือวิ่งแบบพุดไปเลยคือถ้าเป็นการ์ตูนแก๊กของอเมริกาคือแบบแม่งวิ่งแล้วมันเหลือเหลือฝุ่นทิ้งเอาไว้อะเออแล้วอีกสองคนอ่ะแม่งก็เลยวิ่งตามเว้ยเพราะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็ออกกันไปจากห้องห้องเว้ยแล้วแม่งลงไปเจอกันที่คือมันเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอะครับเล็กๆไอคนที่หนึ่งคนที่สองและคนที่สามเนี่ยคนนึงสูบบุหรี่อย่างเงี้ยสูบแบบมือสั่นอะคนนึงแม่งแบบแดกกาแฟแดกกาแฟอย่างเงี้ยแบบ อย่างเงี้ยไอ้สามคนที่เหลือที่แม่งมาแม่งหอบแบบ ไอ้สามคนนั้นน่ะไม่ถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะรู้อยู่แล้วไอ้สองคนที่วิ่งตามมาที่หลังอ่ะแม่งถามว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรกันวะโอ้พวกมึงไอ้เหี้ยทำไมไม่ขึ้นมาแล้วมึงอ่ะเป็นเหี้ยอะไร ร้องจากแล้วก็วิ่งออกมาไอ้ห่าที่โรงแรมอ่ะเขาด่ากันชิบหายเลยนะเว้ยไอ้ข้างห้องอ่ะไอ้คนที่สี่แม่งพูดเว้ยมึงฟังกูดีๆนะเว้ยกูเห็นคนแก่แต่ผมดำหันมายิ้มให้กูอยู่ในท่อแอร์แล้วแม่งคลานมาหากูไอ้คนที่หนึ่งถึงคนที่สามที่มันเจอก่อนแม่งตกใจเว้ยเพราะว่าไอ้สามคนนั้นอ่ะมันเจอแค่ว่ายายแกแค่อยู่เฉยๆแล้วก็มองหน้าอย่างเงี้ยแต่ไอ้คนที่สี่อ่ะแม่งเสือกแบบคลานเข้าหาเลยไอ้คนที่หนึ่งที่สามอ่ะพอมันได้ยินอย่างนั้นมันก็เลยถามอ่ะเฮ้ยมึงเกิดอะไรขึ้นวะแม่งก็เลยเล่าให้ฟังว่าแม่งเกิดเกิดเกิดอย่างงี้ขึ้นหลังจากที่พวกมึงออกไปอ่ะกูแม่งแบบสงสัยไอ้สองคนที่เหลือแม่งก็เลยถามสี่คนเหี้ยเนี่ยว่ามึงเห็นอะไรกันไอ้คนที่หนึ่งก็บอกว่าเออกูกูกูเห็นว่ามันมีสาหร่ายอ่ะเหมือนสาหร่ายอ่ะห้อยลงมาจากท่อแอร์สองฝั่งเวลามันโดนลมแอร์มันก็จะปลิวอย่างเงี้ยฟูฟูอย่างเงี้ยตอนแรกที่กูดึงดึงนะเว้ยแม่งดึงไม่ออกตอนแรกกูคิดว่าแบบอ่ะเป็นเศษผงหรือขี้ผงอะไรเงี้ยแบบทำความสะอาดไม่สะอาดอยากอยากย่ายอะไรเงี้ยความรู้สึกเขาบอกว่าดึงแล้วเหมือนกับติดหินน่ะดึงแบบดึงกระชากหินน่ะเออประมาณนั้นน่ะเขาก็บอกว่าพอกูดึงไม่ออกปุ๊บกูก็เลยแงะออกมาดูว่ามันคืออะไรแล้วพอกูเห็นกูก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ไม่ใช่กูก็เลยลงมานั่งคิดคนเดียวว่ามันใช่ไหมไอ้ไอ้เหี้ยสองคนนั้นโอ้ด่าแบบด่าเช็ดเม็ดเลยนะแบบไอ้เหี้ยมึงเห็นแล้วมึงไม่บอกกูด่าไม่ทันจบนะไอ้คนที่สองมันก็พูดต่อว่าส่วนกูอ่ะกูเห็นมันเดินออกไปใช่ไหมกูขึ้นไปดูให้พวกมึงอ่ะเขาอ่ะหันมายิ้มให้กูด้วยเว้ยแล้วกูก็ทำอะไรไม่ถูกกูกูกูก็เลยแต่แบบเดินเดินลงมาหามันว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเห็นเหมือนมึงไหมคือมาเช็คอะว่าใช่ไหมแต่แม่งเสือกปล่อยไอ้พวกเหี้ยนั่นอยู่ข้างบนห้องไอ้คนที่สามแม่งก็อารมณ์เดียวกันเลยครับเขาก็ยิ้มให้กูอะไอ้หกคนนี้นะครับตั้งสติหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเดินกลับไปที่โรงแรมขออนุญาตเปลี่ยนห้องทันทีทางโรงแรมตกใจไว้แบบทำไมอ่ะคุณจะเปลี่ยนทำไมห้องมันแบบไม่ดีเหรออะไรเงี้ยผมว่ามันมันมันนอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่คือไม่กล้าพูดตรงๆว่าแบบกูเจออ่ะเออตื้ออยู่นานนะพนักงานก็ยอมพอพนักงานยอมเว้ยพนักงานก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวคุณน่ะคีย์การ์ดห้องเนี่ยเอาขึ้นไปบนห้องแล้วก็เปิดกุญแจเอาของออกมาแล้วคุณก็เอากุญแจมาคืนที่ชั้นหนึ่งแล้วคุณก็รับกุญแจห้องใหม่ไปโอเคไหมเขาก็บอกว่าโอเคแต่ว่าคุณให้คนของคุณน่ะไปขนของให้ผมหน่อยได้ไหมแม่งก็งงเว้ยพนักงานแม่งงงว่าแบบเฮ้ยโรงแรมเราไม่ใช่ห้าดาวเราแบบไม่ใช่แบบต้องมาบริการคุณขนาดนั้นเราเป็น business hotel เป็นโรงแรมแบบคืนพันกว่าบาทไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรกับกูเยอะเอางี้คุณน่ะเวลาเนี้ยมันไม่มีมันแทบไม่มีลูกค้ามาเช็คอินอยู่แล้วคุณกับอีกคนนึงอ่ะที่เป็นผู้ชายไอเป็นเพื่อนผมเลยได้ไหมผมขนเองคุณแค่แบบไปยืนอยู่ในห้องอ่ะเป็นเพื่อนผมอ่ะแล้วเดี๋ยวผมเก็บทุกอย่างเองมึงยืนเป็นเพื่อนกูหน่อยได้ไหมไอ้พนักงานสองคนนี้ก็แบบงงๆเว้ยโอเคโอเคก็ได้แต่ว่ามันไปสองคนไม่ได้ครับมันต้องไปได้แค่คนเดียวเพราะว่ามันต้องมีคนหนึ่งที่อยู่ประจำหน้า reception เขาก็เลยส่งผู้ชายไปครับพอมันขึ้นไปถึงบนห้องอ่ะมันด้วยความที่มันเป็นแบบผู้ชายกันทั้งหมดอ่ะแม่งก็เลยพูดว่าอันเนี้ยผมขอถามคุณจริงๆนะห้องที่ผมนอนเนี่ยมีประวัติไหมมีการฆ่าตัวตายไหมในห้องอะไรเงี้ยไอ้พนักงานคนนี้ก็บอกว่าผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับพี่เพราะว่าผมอ่ะก็เพิ่งมาสมัครงานเนี่ยได้ประมาณสักสามเดือนเองครับแต่ในสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยนะพี่แล้วโรงแรมเนี่ยมันเพิ่งเปิดมาได้ไม่ไม่เกินสองปีเองนะครับคือเรียกได้ว่าเพิ่งเปิดแบบใหม่ๆแบบสกๆเลยอ่ะเขาบอกมันไม่น่ามีปัญหาเรื่องนี้นะพี่นะแล้วพอเปิดเข้าไปในห้องอ่ะไอ้พนักงานมันก็งงว่าเอ้าพี่ทำไมฝาแอร์ แม่งลงมาอยู่ข้างล่างล่ะพี่ไปอะไรกันข้างบนหรือเปล่าของมันพังนะเลยพี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีอะไรพังอ่ะผมจะต้องปรับเงินพี่นะเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปเช็คนะไอ้พวกหกคนนี่แม่งก็แบบเอาแล้วมึงซวยแน่ๆไม่กล้าเก็บของนะเว้ยคือยืนดูไอ้เหี้ยเนี่ยดูในท่อแอร์ว่าแม่งมีใครอยู่ไหมก็ไม่มีอะไรเสียหายนะพี่นะจากที่ดูเบื้องต้นก็ดูจะปกติดีนะครับอ่าซ้ายขวาก็โล่งท่อแอร์ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเรียบร้อยดีครับพี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใส่อันนี้ให้เลยนะครับก็หันมาบอกไอ้พวกหกคนนี้แม่งบอก ครับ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 แม่ก็ใส่ปึ้งแล้วมันหันลงมาเอาพี่เก็บของเสร็จยังครับเดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างโอเคโอเครีบรีบเก็บของเว้ยก็รีบของเสร็จปุ๊บแม่ก็เข้ามาที่ห้องใหม่ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนอนตื่นเช้ามาครับเช็คเอาท์แล้วกลับบริษัททันทีพอกลับไปถึงบริษัทอะแน่นอนครับว่าบริษัทเนี่ยมันก็จะแบบแยกย้ายเนาะว่าคนนี้ไปอยู่สาขานั้นสาขานี้อะไรเงี้ยในหกคนนั้นอะมันมีสองคนที่ถูกส่งไปต่างประเทศส่วนอีกสี่คนที่เหลือเนี่ยถูกส่งไปสาขาในญี่ปุ่นก็คือคนนึงอาจจะอยู่ฮอกไกโดอีกคนนึงอยู่ฟุกุโอกะอีกคนนึงอยู่โอซาก้าและอีกคนนึงอยู่โตเกียวนะครับคนที่เห็นคนแรกเนี่ยถูกย้ายไปอยู่ที่ฮอกไกโดทำงานได้ไม่ไม่เกินสองเดือนครับเขาเกิดอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตคนที่สองเนี่ยก็คือหนีคุงเนี่ยที่เห็นคนที่สองเนี่ยหนีคุงเนี่ยอยู่ที่โอซาก้าอันเนี้ยไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับว่ากันว่าเขาฆ่าตัวตายก็คือโดดลงมาจากตึกแต่บางคนก็บอกว่าโดนผลักหรือเปล่าโดนคนฆาตกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้คนที่สามไอซามคุงเนี่ยนะฮะอยู่ที่ฟุกุโอกะเนี่ยคนเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าตายเพราะอะไรแต่ว่าตายคือมันเรียงมาเลยนะคนที่หนึ่งโดนคิวก่อนหลังจากนั้นไม่เกินเดือนครับคนที่สองตายหลังจากนั้นไม่เกินประมาณเดือนหนึ่งคนที่สามตายตามและคนที่สี่ที่อยู่โตเกียวเป็นรายสุดท้ายครับกระโดดให้รถไฟชนตายนะครับอันเนี้ยผมไม่ชัวร์ว่ายังไงแต่ไอ้สี่คนที่เห็นเนี่ยตายหมดเลยเราไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่อยู่ดูอยู่ชมขอขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ยอด subscribe นะครับแล้วก็ยอดคอมเมนต์นะแล้วก็ขอขอบคุณทุกสมาชิกทุกกำลังใจทุก donate ทุก Super Thanks ขอขอบคุณหมดเลยนะครับขอขอบคุณมากๆฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันข้างหน้าบ๊ายบายจ้า